ไอเคิร์นเลย Ups พี่น้องจ๋า นี่นี่นี่ พาราโซน <laughs> ป๊าดไปคุณ พาราโซนเมืองไทยนะคะเนี่ย พาราโซนเมืองไทยเห็ดร่มจ้า เหมือนทุกอย่างเลยอะดูดิ เหมือนทุกอย่างเลยค่ะ แล้วหอมด้วย นี่ไม่ใช่น้อยๆนะคะเนี่ย อันนี้เป็นเอ่อ เดี๋ยวค่อยบอกชื่อนะคะ นึกไม่ออกตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเดินถ่ายมันจะมันจะสั่นนะดิ นี่จ้ะ นี่ ป๊าด นี่จ้ะ นี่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  พาราโซนหอมจะหอมหอมเหมือนกันพาราโซนเลยดอกสวยมาก นี่ หอมเหมือนกันเห็ดร่มเลยจ้ะ ไม่ใช่มีน้อยๆนะ เดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะ นี่ ค่อยๆเดินไม่อยากสั่น นี่จ้ะ ป๊าดตีโท ป๊าดตีโท ดูจ้ะ อ่อนซ้อนหลายหอมนะคะไม่ใช่ไม่หอมมันหอมเหมือนกับเห็ดที่ทานได้อะเหมือนพาราซอนเลยดูดิ เหมือนทุกอย่างเลยจ้ะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูดอกคนบานอันนึงว่ามันจะมีวงแหวนไหม เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอโทษนะคะเห็ดจ้ะเดี๋ยวขอดูหน่อย มีค่ะวงแหวนก็มีนี่ไง นี่ เดี๋ยวขอขอดมหน่อย หอมค่ะ หอมหอมเหมือนเห็ดที่ทานได้อะหอมเหมือนกันพาราซอนอะ นี่ ปื๊ดนั่น เดี๋ยวด้วยจ้ะเอาค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินเดี๋ยวจะให้ดู นี่จ้ะ สามีเห็นนะคะไม่ใช่วิมลเห็น ปื๊ดโอ้โอ้ยมดแดงมดแดงกัด มดแดงกัดค่ะ <laughs> ขอเดินค่ะ แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ยโอ้ยมดแดงกัด นี่ ป๊าดมันคือเยอะแท้ นี่ โอ้ย ไม่ใช่แต่สวิตเซอร์แลนด์นะคะนี่บ้านเราก็มีเด้อ แต่ไม่รู้เห็ดอะไรค่ะไม่รู้จัก แต่เหมือนพาราซอนน่าจะใช่แหละเหมือนทุกอย่างเลยจ้ะ นู่น ปาติโทนี่จ้ะ นั่น อ่ะ นี่ อ่ะ ดอกกำลังบานๆตุ่มๆโหเนี่ย นี่แม่คุณรุนช่องห้าหกดอกจ้ะ ตุ่มๆ ปาดสวย สวยงาม แป๊บเลยจ้ะ อ่ะนี่นี่ โอ้โหสุดยอดจ้ะ งามแท้ นี่ กี่ดอกอันเนี้ย เดี๋ยวเลย หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดดอกจ้ะตรงนี้แปดดอก โอ้ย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 สะออนสะออนไม่ได้เก็บปีนี้ไม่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 ได้เก็บเห็ดที่สวิตเซอร์แลนด์เนาะ มาสะออนเห็ดบ้านเราจ้ะดูนั่น นี่ กำลังออก นี่ งามหลายจ้ะนั่น อ่ะ ไหนแล้วคนกระไร นู่นนี่พุ่มหนึ่งจ้ะ ป้าที่เถอะ ป้าที่เถอะ โอ้ยเห็ดสวิต นี่ก็ไม่รู้เห็ดอะไรนี่ นี่ มีอีกนะเนี่ยเห็ดเนี่ย โอ้แต่เนี่ย นี่จ้ะ นี่ นั่น ทางนั้นเลย นู่นจ้ะ ปาดงามจ้ะงามเห็ดพาราซอนนั่นแหละ เนี่ยไข่เนาะเอาเชื้อมาเพาะรู้จ้ะ นั่น เนี่ย นั่น ดูขึ้นนั่น โอ้โห เดี๋ยวนะคะขอถ่าขอ ให้ดูไกลๆ นู่นจ้ะ นั่น เต็มเลย ดอกใหญ่ดอกเหมือนกัน ที่สวิตเลยจ้ะนั่นดอกใหญ่มาก โอ้ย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 สะออนสะออน สะออนเด้ ไปจ้ะอาจจะสั่นหน่อยเด้อ นี่ เดี๋ยวอุ้ยเป็นวงแหวนเลยจ้ะนั่นเห็นไหม เดี๋ยวจะถ่ายพุ่มนี้สักหน่อยงามหลายนี่ งามหลายจ้ะ อ่ะ เห็นปะ นี่อีกที่หนึ่งจ้ะ ไม่ไกลกันสักเท่าไหร่ อาจจะได้ยินเสียงรถนะคะเพราะว่าอยู่ติดถนนเนาะ เป็นสวนสาธารณะอย่างใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูชื่อไว้ค่ะ จะเขียนชื่อไว้ให้ หรือไม่งั้นเดี๋ยวจะถ่ายชื่อไว้ให้จ้ะ นี่ ปื๊ด เห็ดร่มจ้ะเห็ดร่ม ดอกงามๆนั่น นี่จ้ะเดินอ้อมวันนี้เดินอ้อมไกลหน่อย อากาศครึ้มเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้อาการเอ่ออาการเห็นว่าอากาศฝนตกบ่อยจ้ะ ดูปากกฐิน สวยน่าเดินมากค่ะ ที่นั่งก็งาม